งงกันดิ
บ้านโป่งต้องเตรียมที่จอดรถไปแล้ว
<laughs> ครับ
มาจอดรถนี่แล้วขึ้นรถไฟต่อ
มาตามเวลาเลยฮะ แน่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  แล้วเดี๋ยวสถานีเก่านี่ก็จะน่าจะถ่ายทำเป็นที่จอดรถหมดนะ
ที่บ้านโป่งนะครับที่บ้านโป่งผู้ถามมีความเป็นใจเรื่องของที่บ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของน้องนำติดตัวมาขึ้นรถให้เรียบร้อยครับรถจะได้ตามเวลาเช่นครับ
เนี่ยดูดิ
เดินขบวนที่ 72ครับ
รถเมล์ขึ้นไหวไหม
ใช่อะ
โอ้โห ดูดิ
ก็เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนที่เห็นมันทำสูงๆนะครับก็คือทำเหมือนรถไฟฟ้า
ครับ
เพราะเรื่องนี้ก็เรียกร้องกันมานานนะ
ใช่ใช่ แล้วยิ่งมีสัมภาระนะโอ้โห ว่างเลย
อ่าก็ตอนนี้ช่วงไอสถานีตั้งแต่ เขาเต่าไปอะครับก็คือเลยหัวหินไปสองสถานีอะคือเป็นชานเหมือนรถไฟฟ้าหมดแล้วฮะ เพราะตรงนั้นเขาสถานีเขาไม่ใหญ่มากเขาเลยเสร็จก่อน
รถเร็วขบวนที่72นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่บางโป่งสถานี บางปะกงศาลายาเป็นสถานีต่อไปครับ
พูดเร็วเกินนะ
<laughs> โอ้ยถ้าทำทางคู่เสร็จมันมีรั้วปิดหมดเขาก็ให้วิ่งได้ถึง160นะฮะ
พูดเวลา ขับรถไปใต้เนี่ยโอ้โหเห็นรถลงมาขึ้นกันรถเสี่ยงมากเลยเจอที่เอา บรรทุกแบบ ยางแตกอีก
<laughs>
เนี่ย ส่งทุเรียนส่งหัวหอม น้ำตาลทรายโอ้โหติดหมดเลยรถ
ครับก็เดี๋ยวดูเนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มออกแล้วผลไม้ใต้อะ เดี๋ยวพอช่วงเข้าช่วงกรกฎาสิงหานี่เต็มมาตรงเนี้ย
ได้
เดี๋ยวก็เป็นลง
มาจากรถ
<laughs> ใช่ครับ
7 โมงใช่ไหม
แต่วันนี้ดีวันนี้มันตามเวลา